สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะเราก็ยังอยู่ในกิจกรรมกงล้อหรรษาล่าสมบัติริมชายหาดเว้ยโดยในวันนี้หลังจากที่ผมสุ่มครบเป็น50ครั้งใช่ปะปกติผมก็ไม่ได้ถามใครแล้วก็ยังไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้หน้าที่2เนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจเนาะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเปลือกหอยแม่งอย่างแพงเพราะเปลือกหอยมันแพงแบบนี้ผมก็เลยซื้อทางด้านของเพชรแล้วก็ซื้อแพ็ค19 บาทมาเรื่อยๆจนณปัจจุบันตอนนี้ครับผมพอมากดดูผมมีหน้าที่2โอ้พระเจ้ามันขายทางด้านของกระดูก SP 3 ดาวอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยกระดูก SP 3 ดาวเนี่ยมันเป็นกระดูก SP รูปแบบใหม่ไม่ใช่กระดูกประจำตัวของแต่ละตัวนะมันเป็นทางด้านของกระดูก SP อย่างเช่นไอ้กระดูกลิงนะครับผมอาจจะเป็นแบบนี้มันก็อัปเกรดมาเป็นระดับ SP แล้วครับซึ่งในการตีกระดูกเนี่ยมันยังไม่มี drop เนาะด้วยความที่ว่าบททดสอบเทพที่3เนี่ยมันยังไม่เปิดไม่รู้ว่าเกิดจาก bug หรือว่าทาง GM เนี่ยเขายังไม่เปิดให้พวกเราเนี่ยได้ไปตีครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจซึ่งมันยังตีไม่ได้แต่ทำไมเขาถึงเอามาขายแบบนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าหลอกแดกตังกูชัดๆเลยแบบนี้โอ้โหคิดว่าผมเนี่ยจะตกเป็นเนื้อมือการตลาดของ GM หรอผมแค่ออกมาบ่นเฉยๆใครจะไปตกวะถามจริง เอาล่ะผมเติมมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีเปลือกหอยอยู่ประมาณ 2,000 อันนะทุกคน <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละเราก็จะมาสุ่มกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้อันนี้ขอแนะนำหน่อยละกันเนาะให้ทุกคนเนี่ยเก็บไว้ก่อนครับเนื่องจากระบบการตี SP เนี่ยตัวนี้เรามีเป็น3ดาวใช่ไหมเราคิดซะว่ามันเป็น SSR ปกติครับโดยปกติเรามีกระดูก3ดาวแล้วเราจะทำยังไงเราก็เอาลัคกี้มาตีบวกก่อนที่เราจะตีขึ้นไปใช่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยรอที่ตีลัคกี้กระดูกระดับ SP นะตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นของ SSR ครับโดยระดับ SP ยังไม่ถูกวางมาขายเนาะดังนั้นให้ทุกคนเนี่ยเก็บสะสมไว้อย่าเพิ่งเอานำไปตีบวกนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้เสียดายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเสียดายแบบผมก็สามารถเก็บไว้ก่อนครับรอทางด้านของตาเทพดาวระดับ SP เนี่ยมันมาขายแล้วเราก็ไปซื้อตาเทพดาว SP เนาะจากนั้นเนี่ยก็เอามาตีบวกแล้วเราก็ตีขึ้นไปครับให้มันติดเป็น6ดาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกระดูก SP ชิ้นใหม่ครับผมจากปกติเนี่ยเราก็อยู่กันในระดับ SSR ใช่ไหมล่ะจะมีแค่ทางด้านของ SP ที่มันเป็นกระดูกประจำตัวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่กระดูก SP ประจำตัวนะมันก็จะเป็นทางด้านของกระดูก SSR นี่แหละปกติที่มันอัพเลื่อนขั้นเป็นทางด้านของ SP เรียบร้อยแล้วครับเอาล่ะเราไม่รอช้านะเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าบนต้นคลิปแล้ว <laughs> เรากดไปที่1อันครับผมไปครับผมจังหวะนี้สุ่มไปนะโดยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมในราคาถูกแบบผมเนี่ยก็เติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay นะไปจับ10ครั้งทุกคน <laughs> แม่จับ10ครั้งแล้วใจแป้วปุ๊บ1ครั้งโอ้โหได้ทีละ2ตัวด้วยปุ๊บโอเค2ตัวมาอุ้ยตัวเยอะว่ะเช็ดแค่แต่ประเด็นคืออยากได้อ่ะอยากได้ตัวนี้อ่ะไอ้สีแดงออกมาสักอันได้ไหมออกมาสักอันให้ชื่นใจอ่ะ <laughs> ไม่น่าได้แล้วเนี่ยโอ้โหแต่ตัวเยอะว่ะโอ้โหไปเรียบร้อยแล้วครับผม10อันแรกเจริญพรแล้วยังไงดีอะ เราจับสัก1อันก่อนไหมมัน800ใช่ป่ะ800งั้นเราก็จับทีละอันไปก่อนปั๊บนั่นไงเกลือเลยเฮ้ยเอ้ย <laughs> ปั๊บโอ้โหแม่งของเหลืออย่างเยอะอะดังนั้นโอ้โหต้องดวงดีจริงๆอะเราถึงจะได้ แหมไม่มั่นใจในดวงตัวเองเลย880ครับผม ปั๊บโอ้โหตั๋วมาอีกแล้ว แล้วก็อันนี้เราต้องสุ่ม1ครั้งรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะไปสุ่มทางด้านของ10ครั้งใช่ป่ะโอเคไปแล้วครับเรามาลุ้นกันรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมว่าจับ10ครั้งเนี่ยผมจะเกลือหรือเปล่าถ้าเกลือก็ปิดคลิปไปเลยลาก่อน <laughs> โอเคครับผมเราไปสุ่มรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับทางด้านของ10ครั้งเนาะไป ตังเสียอย่างเยอะเลยฮึบ เกลือโอ้โหแก่ในตัวนี้โอ้โห โอ้โหรอบนี้แม่งเอาจัดโอ้โห ตัวก็ยังได้เฮ้ยรอบนี้แม่งอย่างเกลือเลยอะปั๊บ โอ้โหเรียบร้อยไม่ต้องหวังแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห นะอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะที่ผมไปเติมอ่ะหมดไปประมาณ800กว่าที่เติมจากร้าน PowerPay ถ้าเกิดว่าใครเติมเองเนี่ยน่าจะโอ้โหราวๆ1,100อ่ะ1,100คุณได้แค่เนี้ยทุกคนไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเอาจริงๆแล้วกิจกรรมอยู่แค่3วันดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนไปเล่นกิจกรรมอื่นดีกว่าผมก็มาเติมสุ่มเอาคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูเนาะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์ได้ลงก็เลยว่ามาเติมเล่นๆนะครับผมมาลงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันสุดท้ายนะครับผมก็หมดไปประมาณ800บาทแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมได้ตั๋วถามว่ามันคุ้มไหมไอ้ตัง800ตรงนี้ไปซื้อในกิจกรรมอื่นคุ้มกว่าก็อยากจะเตือนนะครับผมท่านผู้ชมที่ใครคิดจะสุ่มบอกเลยว่า เกลือชิบหายนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้แต่ถามว่าได้มาดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่าในกิจกรรมอื่นมันก็มีมันไม่ใช่แค่ว่ามันจะมีแค่ในกิจกรรมตรงนี้และก็อีกอย่างครับต่อให้เราได้ไปในวันนี้ครับผมมันก็ยังไม่พร้อมใช้งานอยู่เหมือนเดิมหนึ่งเลยเราไม่สามารถไปตีทางด้านของไอที่ตีกระดูกแบบใหม่เนื่องจากมันยังไม่เปิดอย่างที่2ตาเทพดาวก็ยังไม่มาดังนั้นเนี่ยเราก็ยังตีลัคกี้ไม่ได้ดังนั้นเราก็ใส่ยังไม่ครบเซตอะไรต่างๆนานาเนาะทำให้ว่าเราได้มาในตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมใช้งานนั่นเองครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยเนาะผมก็ไม่แนะนำให้เติมอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันแพงโคตรๆแพงเยี่ยๆเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะช่วงนี้เนี่ยคาดว่าหลังจากจบกิจกรรมนี้อีกไม่กี่วันครับจะมีทางด้านของตู้กายแท้มาเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นทางด้านของตู้เซเย่หรือว่าตู้ปูพิษกันนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ2อย่างนี้ถ้ามันไม่แหกไปว่าเอาทางด้านของกายแท้ทางเฉินมานะโอเคครับมีเพียงแค่นี้แหละขอตัวลาไปก่อน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch ว่ากูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก